เรียบร้อยพี่น้อง อืออุ้ยบักไงเลยครับพี่น้อง เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จ เรียบร้อยครับพี่น้องบักไงเลยครับ โอ้ ไงครับพี่น้อง ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับ พามาดักหนูก็พี่น้องครับ ย้ายหมายใหม่แล้วครับมื้อนี้ครับ ใส่หมายเก่าไปอยู่บ่จากกี่คันครับ นี่ห้อยไปหมายใหม่ครับพี่น้องครับไปทางนี้ครับบัดนี้ครับ พี่น้อง เนี่ยคือเก่าแล้วครับน้ำยาปรับผ้านุ่มเฉียงใต้กับกับเหล็กคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับเหล็กคือเก่า ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้ที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ บัดนี้ผมยิไปดักหนูให้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวตอนแรงคอยติดตามชมผลงานครับพี่น้องครับว่าสิเป็นอย่างไรสิได้บ่ได้ ก็คิดว่าน่าจะมีผลงานครับ แต่ว่าน่าจะเป็นหนูหนูน้อยส่วนหลายผมว่าทางทางเป็นดำๆเหลี่ยมๆก็คือหนูใหญ่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ้งครับพี่น้องครับมือแรงครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ยังบ่ติดตามก็ติดตามให้นะครับเป็นกำลังใจต่อไปในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับเอาครับเดี๋ยวผม ไป ใส่กับดักหนูกันมาเนี่ยครับมันที่คำพี่น้อง เอาครับ ครับพี่น้องครับนี่เขาก็ดักหนูเสร็จแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศครับตอนค่ำๆพี่น้อง ลมเย็นดีดีครับ นี่นู่นมองเขาดักครับพี่น้อง นู่นไปพูดแล้วครับ ตามชมตอนแรงครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกินข้าวครับมันครับสักสองทุ่มค่อยออกมายามครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณหลายครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ในเวลายามหนูเขาแล้วเนาะครับพี่น้องครับนี่ก็สองทุ่มกว่าแล้วครับ ออกมายามหนูเขาแล้ววันนี้ครับจ้าเป็นไงบุพี่น้องล้มบ่อยบ่อย นี่ถือบ่ถือดอกครับยามมันคันแรกครับพี่น้อง อยู่คือเก่าครับบ่ถือครับพี่น้อง ติดตามชมกันไปเรื่อยครับพี่น้องครับ อย่างไปยาวๆครับอ้าวกลับลันครับพี่น้อง คันนี้กลับลันครับพี่น้อง ว้ายบ่อยู่ ตายแล้ว ลันบ่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตห่างกลับไหมครับเดี๋ยวไทยเบิ้งไหมครับพี่น้อง โอ้ยคือเป็นซี่เนาะบ้านนี้เนาะ ผ่านมาหลังเรียกแล้วครับยามมาสามคันแล้วเบิ้งคันที่สี่คันที่ห้าครับเบิ้งขุยอาญาเลยครับพี่น้องโอ้ยงามไหลเป็นจะถืออยู่ กลับอยู่นี่แหละครับคันนึง เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จ เออ หนูพุกน้อยครับหนูพุกน้อยเสร็จครับ หน่อยไปยังเก่าพี่น้องหมาเนื้อแล้วครับน้ำยาปลาพนุ่มเด้อครับพี่น้อง <laughs> มากับน้องซ้ายครับมื้อนี้ครับ มากับน้องซ้ายฮะครับ มาสั้นตอกน้ำมาสั้นครับ เฮ้ยถืออีกทีครับนะเอ้ยถืออีกว่าสั้นน้องซ้ายมาถืออีกว่าสั้นพี่น้อง ว้ายเรียบร้อยอีวออีกตัวหนึ่งสองตัวติดครับพี่น้องปลดจับคันนั้นไหมพี่น้องมึงดูยกโชว์ดูน้องน้องน้องมัด นี่มากับน้องสายครับน้องสายมาสั่นตอกน้ำมือนะครับนี่อีกตัวหนึ่งครับ หมานคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาครับขออนุญาตปลดหนูกันมาเนี่ยครับพี่น้อง เอ้ยหมานขนาด อย่ามาหาคันแล้วครับได้สองแต้มแล้วครับพี่น้อง เอาครับบ้านเนี่ย
ปลูกเมียก็ไม่ได้เอาลงมา
เอาครับพี่น้อง เอาละครับน้องไซโซฝีมือเองแล้วครับ ดักมองเก้านี่แล้วว่าท่านครับมือโซ่ยังเด็กก็หมานคือเก้าว่าท่านครับ หน้าปากหูเลยเด้อพี่น้องครับอายะอุ้ยเห็นเลือด อุ้ยดีดมือ
เยอะ อันนี้
อายะครับพี่น้อง น้ำยาปรับผ้านุ่มคือเก่าครับหมานครับลองไปใส่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เอาดักให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยน้อง เออนี่นี่นี่ครับดังสีเด้อครับพี่น้องเด้อ
เบิ่งดีเลยครับเบิ่งบ่ดีหนีบมือเลยครับ
<laughs> ค่อยๆเบิ่งครับค่อยๆวาง นี่ดักไว้เสียเลยครับพี่น้อง เก๋ครับยามต่อครับพี่น้องครับ
ไปครับ
เว้ยมื้อนี้ดีใจหลายน้องชายมาพามาดักหนูครับ
ไปหาแม่มันครับได้แต่ลูก
ครับ <laughs> ไปครับยามต่อครับพี่น้องครับอ้าวครับ ครับพี่น้องครับยามต่อครับมาเลย ยามมาหลายคันเติมแล้วล่ะครับบัดนี้ เบิ่งกันนี่พี่น้อง โอ้ กลับลั่นหากลับบ่เห็นครับหาตั้งโดนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องบักไงเลยครับ โอ้ ไงครับพี่น้อง โอ้ ลองมึงนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มกับขี้ยางใต้ครับลองมึงครับหมานแท้นี่ทางมาเนี่ยครับเห็นบ่ครับคุย คุยทางพี่น้อง ห่างเลยครับเป็นซี่นะครับเรียบร้อยครับเป็นได้ตัวครับพี่น้อง เอาครับขออนุญาตปลดหนูกันไปนะครับพี่น้อง ได้ไปยามต่ออีกครับเหลืออีกหลายคันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับยามตัวครับ ยามมาสิบคันแล้วเหรอครับไปมื้อนี้เอามายี่สิบกว่าคันหมดแล้วครับ คันนี้ โอ้อยู่คือเก่าพี่น้อง คันนี้ครับใกล้ๆกันเลยผมดักไว้ เอาพี่น้องกลับลัน กลับลัน เอา ว่าโดนนะครับ กลับลันหักไม่ได้ตัวเนี่ยครับ เอา เอ๊ะเปียกเว้ย กลับลันพี่น้องหักว่าถึก เอ๊ะเป็นอย่างนอกบาทเนี่ย เอา ผมดักไว้ปากหูเนี่ยพี่น้องเบิ้งหูครับ เปลี่ยนไปลายเลยครับเป็นตาได้ที่ไหนเนี่ยนะคันนะ เออ เอาเดี๋ยวขออนุญาตดักกลับก่อนครับเบิ้งหอยออกหอยมากิน ขออนุญาตดักกลับมันพี่น้อง เดี๋ยวมือสอดเดี๋ยวก็ถือจนได้เอาครับ พูดแล้วครับน้องซ้ายครับ สั้นตอกอยู่แล้วครับ เบ้ยขักขนาดไปเขายามหนูต่อพี่น้อง โอ้ยกลับ กลับลั่นพลาดไปสองหลังแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแต่ถือเที่ยเป็นอย่างบ่นี่ดักไว้นี่แล้วครับคันนึงพี่น้อง เหนียว เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ง อึ๊บ อึ๊บ อืมผมดักไว้นี่แล้วครับ ดักไว้นี่เอาเรียบร้อยพี่น้อง อืมหมานอีกแล้วพุกครับนี่ถ้าพ่อปากหูเด้อพี่น้องยังซี่เลย นี่ครับพ่อปากหูดักไว้ยังซี่เลยครับเสร็จเป็นได้โตพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอา เรียบร้อยเรียบร้อย ขอเก็บกลับก่อนครับวันนี้ครับเก็บหนูก่อนได้ห่างไหมพี่น้อง อืมหมานอยู่หมานอยู่ อย่ามาหลายคันละพลาดหลายแล้วครับลันบ่ถือกันหลายคันเนี่ยนะพี่น้อง มาครับบอลนี่ เที่ยวนี้นะห่างไว้ ไอ้หุ้มไม่นี่นะครับคันนึง ลันพี่น้อง กลับลันพี่น้องปากคุยเลย เอ้าเชือกหลุด เอ้า กลับลันครับดักไว้นี่ครับพี่น้องต่อเลี้ยงครับนี่ดักไว้นี่ครับ เอ้า เชือกอยู่นี่ ไปเดนบบาทเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับหากันพี่น้อง เอ๊ะไปเดนบบาทเนี่ย อ๋อ นี่ครับปากคุยทางกันมานี่นะ หาตัวเพียน ไปทางใดเนาะบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ละไปไม่ได้ไกลแล้วครับคนอยู่กับเสียกอะ นี่ อุ้ยนี่นี่เห็นแล้วครับเรียบร้อยพี่น้อง อืออุ้ยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง บอกแล้วบักใหญ่เลยเสียดครับ อืด ยังไงครับพี่น้อง อือ ขี่ยางใต้ครับนี่ครับก้อนขี่ยางใต้ยังติดตัวอยู่เลยครับ เอาละครับพี่น้องหมานหมานคือเก่าครับมือนะครับ ยามกลับยังเบิดครับหาแต้มนะครับคืนนี้ครับพี่น้อง คอยติดตามชมกันไปยาวๆพี่น้องเดี๋ยวขอปลดหนูดักกลับอีกนะพี่น้องครับ เอาครับปลดหนูนะครับ ดักไว้นี่ ดักไว้นี่พี่น้อง นี่ครับมองดักอะ ลันแล้วครับ โอ้กลับอยู่พี่ ลันหักบ่โดนพี่น้อง โอ้ โอ้หลุดครับ เดี๋ยว อย่ามีครับฟังตรงข้ามมีคันนึงครับพี่น้อง อ่ายาวๆเลย คุยนี่ได้ตัวนึงแล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยว นี่ โอ้อันนี้กระลันครับพี่น้อง ดักไว้นี่ครับ ดักไว้นี่ เชือก หอย นี่หอย นี่หอยครับพี่น้อง ให้เบิ่งมาเลยเสียดครับพี่น้องเรียบร้อยพุกอีกแล้วครับหมานครับพี่น้อง ปากขุยบ่ทำให้ผิดหวังครับ โอ้ อุ้ย เรียบร้อยครับ พ่อขุยมันเป็นโดนครับ พี่น้องโอ้หมานหมานหมานมือเนี่ยครับ เดี๋ยวสรุปยอด ผลการดักย้ำมือเลี้ยงให้เบิ้งครับพี่น้องว่าได้อยากเตรียม โอ้หมาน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 เดี๋ยวผมขอปวดหนูนะครับพี่น้อง เอาละครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยพี่น้องปวดหนูนะครับ หมานครับพี่น้องครับ รอบแรกครับบักไงเลยครับ โอ้คักครับใส่โหลพี่น้องใส่โหล นี่แต้มสองครับพี่น้องใหญ่เหมือนครับ แต้มสามพี่น้อง สี่พี่น้อง ห้าพี่น้อง หกครับพี่น้อง สรุปรอบแรกยามมื้อคืนหกแต้มพี่น้องหมานครับน้ำยาปลาพนุ่มคือเก่านะครับ ติดตามชมอีกครับพี่น้องครับติดตามชม อาจสิพยายามอีกรอบอยู่ครับขันบ่เห็น อีกรอบนึงก็หน่ายอีเศร้า ติดตามชมนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับผู้ใดยังไม่ติดตามก็ติดตามไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงครับยามหนูยามเช้าไปนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ ได้ไปหกแต้มครับพี่น้อง รอบเช้าติดตามชมครับเป็นยังไงพี่น้องหมานบ่หมาน สิได้จากแต้มตอนเช้า ติดตามชมครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยยังไม่เช้าบ้านนอกบ้านนะตรงให้ตรงนาบ้านเฮา นี่เนาะหมานบ่เนาะ รอบเช้าเนี่ย เอ้ยอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  โอ้ ครับยามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอ้ยบ่ลั่น ไม่รั่นไม่รั่นเลย เอ้ยเป็นจังซี่เนาะบาดเนี่ย มาลื้อเนี่ยโอ้ยอยู่เก่าพี่น้องเลย ครับพี่น้องยามตัวยามไม้จนนี้เบิดแล้วครับ เบิ้งครับเบิ้งทางแหลกอีรี่ครับ จากนี้แล้วครับคันหนึ่ง เออเรียบร้อยพี่น้อง อืมพุกคือเก่าแล้วครับ อืม เสียดครับ รอบโซ่ครับ เรียบร้อย เอาครับเก็บกลับก้อนไปนะครับพี่น้องสวยแล้วได้กลับบ้าน สรุปครับมื้อนี้ครับสรุปผลงาน รอบคืนหกครับพี่น้อง รอบกลางคืนหก รอบเช้า ได้หนึ่งแต้ม รวมเป็นเจ็ดแต้มพี่น้อง สายแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับพี่น้อง อากาศดีๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ